นิดหนึ่งวันติดได้ปะเนี่ย ไม่รู้ว่ายังไงโอ้โห มีตัวหนึ่งมันก่อนมีตัวหนึ่ง
เขาไปไหนเขาไม่หยุดบ่อยยัง
มันขับรถไปอุบลส่งคนไข้ มันมีรถได้ มันก่อนก็ไปกรุงเทพ3-4-5 วัน นี่ไม่ต่อสายนี่หว่าไม่หรอ
ยัง สายมันต้องไปปีนมาจากข้างบนนะครับ
แล้วมันเสียบให้ดูด้วย วิ่งมากี่ละกะไอ้ห่าเอ้ยดูสิ โอ้ยบักอันนี้แหม วันนี้ก็ไม่มาจักชั่วโมงเลย
อันนี้ห้องพระเดิม
ต้อยก็โทรไปด่า โทรมา 2-3 เที่ยว มาไปอุบลขับรถไปส่งคนไข้
อันนี้ ยังไม่ได้ต่อนะครับสายลงมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ต่อ
ที่ห้องประตูเก่า
ห้องคุณป้าติ๋มเดิม
เดี๋ยว ทึบ วางเตียงต้องวางทึบ วางทึบทะแยง
มันขึ้นอยู่กับว่าวางเตียงฝั่งไหนนะครับ
ฮะ
มันขึ้นอยู่กับว่าวางเตียงฝั่งไหน หัวเตียงไป
โอ้ยเขามาคุณละอุ้ย
ไม่หัวเตียงไปทางด้านไหนปลั๊กไฟมันมีผลนี่
ห้องนี้จะระวังลำบากหน่อย มันต้องเตียงมันต้องวาง เข้าข้างฝาทึบ ห้องนี้ก็สงสัยว่ามันต้องทะแยง
อันนี้เป็นบริเวณนอกหน้าต่างนะครับ ที่เห็นนี่ก็ช่องลมด้านบน
ห้องหลวงปู่เก่า บอกเขาไปเลย
ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอก
ตะวันออก ทิศเหนือ ตะวันออกแล้วก็ทิศเหนือ
อันนี้เรามองออกไปหน้าบ้านนะครับ เห็น เศษซากเยอะแยะอันนี้ยังไม่ได้เก็บไปทิ้ง ที่เห็นรถยนต์จอดอยู่ด้านหน้าคือถนนหน้าบ้าน ครับ อันนี้อีกห้องหนึ่งเล็กๆข้างล่าง อันนี้ก็เป็นพื้นที่หลังคา
หน้าต่างทิศเหนือ
ครับ
พวกหน้าต่างทิศตะวันตก
อันนี้ทางลงบันได สองข้างมีราวจับเป็นเหล็ก นี้อิฐบล็อกแก้วใส บล็อกแก้วใสทั้งสองข้าง อันนี้พื้นที่ ห้องของเดิมนะครับที่ยัง ไม่เรียบร้อยไม่มีที่วาง อันนี้ก็เป็นพื้นที่ทั่วๆไปนะครับ อันนี้ภายในห้องเล็กเดิมที่ผมเคยนอนแต่ก่อน ก็ น่าจะเหลือ สักครึ่งหนึ่งของแต่ก่อนได้ ครับ ไม่ทึบนะครับ มี อิฐบล็อกแก้วใส ไม่ทึบแสงเข้าได้ทุกทิศทาง จะมีค่อนข้าง มืดนิดหน่อยน่าจะติดไฟบริเวณนี้ ตรงกลางจอนี่ครับ
เดินไปหลังบ้าน
อันนี้อีกห้องหนึ่ง เราไปดูหลังบ้านกัน
เก็บของ
ครับตรงนี้
ยังไม่ได้เก็บ
ครับ
ยังไม่แต่ง
เก็บของ อันนี้ภายในพื้นที่ครัว
เข้าไปให้ถึงข้างหลังแล้วก็ต่อลานออกไปอยู่ข้างนอกหน่อยนึง การซักล้างจะอยู่ข้างหลัง
อันนี้ห้องครัวล้างถ้วยจานซักผ้านะครับ อันนี้พื้นที่หลังบ้าน ไว้ ตากผ้า ครับ อันนี้บริเวณทางด้าน ทิศเหนือนะครับทิศเหนือที่จะแต่ก่อนก็จะเป็นเรือนกล้วยไม้ ลุงอยู่ตรงนี้แหละตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไร อันนี้ทางฝั่งด้านทิศตะวันตก นะครับตรงนี้จะเป็นกอไผ่เดิมที่เห็นอยู่เนี่ย
ห้องยายต้องถ่ายไหม
ก็เดี๋ยวถ่ายให้หมดฮะ นี่พื้นที่ห้องครัวนะครับ
ใส่ที่พักเลย
มืดไปหน่อยนะยังไม่มีไฟ อันนี้ห้องน้ำของเดิม ถัดมาอีกหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับเป็น ช่องทางเดินไปห้องน้ำใหม่ แล้วก็ มันก็จะต่อกับครัวนะครับ
ถ่ายวิดีโอนะ ได้ ถ่าย วิดีโอบอกว่า ให้ถ่ายรูปก็ถ่ายรูปบอกเออถ่ายอะไรก็ได้ถ่ายไปเลยนี่ถ้าถ่ายวิดีโอมันจะละเอียดกว่ามันได้บรรยายด้วย ใช่ไหม มันก็โอเค ถ้าส่งแต่รูปไปเขาก็ได้แต่รูปอันนี้มันได้บรรยาย
แล้วไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสุดท้ายแล้ว
ห้องยา เอายามอง
ครับ ตอนนี้ยายอยู่
ห้องที่ต่อออกมา
ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับในห้องนี้ก็เรียบๆง่ายๆ
ทิ้งไว้แล้วเหรอ
ถ่ายแล้วครับ วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับเมมโมรี่เต็ม